DZee Gamer ภูมิใจเสนอ Blox Fruits The Series มหากาพย์โจรสลัดเกรียนถ้าพร้อมกันแล้วเริ่มได้ Gift Shop บริการกดผล กด game pass rate 9 map Blox Fruits map King Legacy บริการกด gem All Star กด game pass map Anime Fighter กด game pass map Bed Wars บริการเติม Robux และบริการรับฟาร์ม ถ้าใครสนใจก็กดลิงก์ใต้คลิปไปกดเลย กดเดี๋ยวนี้ เรื่องราวความเกรียนก็ได้ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว หลังจากเจ้า DZee ขยี้ส้นตีนได้ตามฟาร์มหมัดมังกร จนพี่แกสามารถทำหมัดมังกร V2 ได้สำเร็จและได้พลังสุดเจ๋งของมันมา และในวันนี้เจ้าซีก็ต้องเกรียนต่อในโลกแห่งโจรสลัด และมาดูกันซิว่ามันจะร่อยแค่ไหนถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย ในตอนนี้เจ้าซีก็ได้โผล่มาที่เกาะเรือผีเปรตเพราะเราเพิ่งได้หมัดมังกรขยองเดชจากคลิปที่แล้วมาล่ะครับว่าแล้วเราก็ได้มุ่งหน้าไปลุยกันต่อเลย พี่แกก็ได้มา spawn เรือกล้วยติดในตัส และได้มุ่งหน้าออกทะเลกว้างทันที แต่เจ้าซีมันก็ได้มึนๆอยู่กลางทะเลอยู่พักหนึ่งและไม่รู้ว่าจะทำส้นตีนอะไรที่ไหนยังไงต่อดี แต่แล้วเจ้าซีก็คิดได้ล่ะครับ ว่าเราไปฟาร์มเวลกันต่อดีกว่าทำให้พี่แกได้เดินทางมายังเกาะไฮดราปาปิก้าบูทและได้กระดึบกระดึบขึ้นไปยังด้านบนเลย จากนั้นเมื่อเข้ามายังด้านในของเกาะเจ้าซีก็ได้มารับ quest และได้ไปตบพวก creep หน้าส้นตีนแถวๆนั้นต่อเลยล่ะอีดอกพี่แกก็ได้ใช้ผลพระบวกกับดาบโยรุสุดโหดตบพวกมัน และเราก็ได้ซื้อ EXP คูณ2แบบ15 นาทีไปด้วย เจ้าซีก็ได้ฟาร์มต่อที่นี่ไปเรื่อยๆต่อพวกมันตายหาไปนับ10 ตัว จนเรามีเลเวลถึง 1,700 ได้สำเร็จ และเราก็สามารถไปฟาร์มที่อื่นได้ แต่ก่อนที่จะไป พี่แกก็ได้เข้าไปดูที่ปราสาทว่าเจ้าบอสอีป้ามันโผล่มาแล้วหรือยังเนี่ย แต่มันก็ยังไม่โผล่ส้นตีนอะไรมาเลยล่ะครับ จากนั้นเจ้าซีก็ได้กระดุกกระดึบลงมาด้านล่าง แต่พี่แกก็วิ่งหาท่าเรืออยู่พักหนึ่งแล้วท่าเรือมันอยู่ไหนล่ะเนี่ย และเมื่อเจอแล้วเจ้าซีก็ได้ spawn เรือและซิ่งไปยังเกาะต่อไปทันที แต่แล้วระหว่างทางเจ้าแย้ยักษ์ทะเลมันก็โผล่มาแล้วเว้ยทำให้เจ้าซีและสู้กับเจ้าแย้อย่างเมามันเลย พี่แกก็ได้ใช้โยรุตบกระหน่ำใส่มันจนเราสามารถเอาชนะมันมาได้ล่ะครับ จากนั้นพี่แกก็ได้เดินทางต่อไปยังเกาะต้นไม้ใหญ่ และที่นี่แหละคือเกาะที่เราต้องฟาร์มกันต่อล่ะครับ เมื่อมาถึงพี่แกก็จัดการเซตจุดเกิดเอาไว้ และได้ไปรับ quest จากเจ้าหน้าบื้อ และพุ่งไปตบพวก creep ต่อเลย พี่แกก็ได้ฟาร์มต่อที่นี่ไปเรื่อยๆ และได้ซื้อ EXP คูณ2เข้าไปอีก ฟาร์มกันไปแล้วก็ฟาร์มกันมา จนเวลของเรานั้นเกิน 1,725 พี่แกก็สามารถไปฟาร์มต่ออีกฝั่งหนึ่งได้ และในการฟาร์มเจ้าซีก็แอบฟาร์ม mastery ของหมัดมังกรไปด้วยล่ะครับ แต่เมื่อผ่านไปสักพักเจ้าแย้ยักษ์ทะเลมันก็โผล่มาอีกแล้วละเว้ยทำให้เจ้าซีรีส์สไลด์หนอนมุ่งหน้าไปหามัน และได้ใช้โยรุตบกระหน่ำใส่มันเหมือนเดิมเลย จัดไปเลย ไอ้แย้นรกเปรตเอามันให้ตาย เอามันให้ตายโหงไปเลยนี่ เพื่อนกูไปไหนหมดแล้ววะเนี่ย <laughs> เจ้าไหวหรือเปล่า เจ้าไหวหรือเปล่าจนไอ้แย้ยักษ์ตัวนั้นตายห่าไปเลยค่ะ และพี่แกก็ได้กลับมาฟาร์มต่อที่เกาะต้นไม้ใหญ่เหมือนเดิม เจ้าซีก็ได้ใช้โยรุตบกระหน่ำใส่พวก creep และเมื่อมันกำลังจะตาย เราก็ได้ใช้หมัดมังกรฆ่ามัน เพื่อฟาร์ม mastery ของหมัดไปในตัวด้วย พี่แกก็ได้ฟาร์มต่อที่นี่ไปเรื่อยๆ และได้ใช้เวลานานมากมึงจะนานไปไหนวะเนี่ย จนเมื่อเรามีเลเวลถึง 1,748 เจ้าซีก็ได้ขึ้นไปที่รังของบอสเพื่อดูว่ามันโผล่มาหรือยัง แต่ตอนนี้เจ้าบอสหน้าส้นตีนของเกาะนี้ มันก็ยังไม่ล่อหัวออกมาเลยละนี่มึงหายไปไหนคะเนี่ยทำให้พี่แกต้องกลับไปฟาร์มต่อที่เดิมอย่างเบื่อหน่ายเลยล่ะครับ เจ้าซีก็ได้ฟาร์มไว้เลยมาตัวนี้ต่อไปสักพักจนทำให้หมัดมังกรของพี่แกมี skill ที่2แล้วละเว้ยเฮ้ยซึ่งขอบอกเลยล่ะครับว่าพลังนั้นสุดยอดมากชอบจังเลยนี่กูและพี่แกก็อยากที่จะลองใช้มันกับบอส แต่ตอนนี้เจ้าบอสมันก็ยังไม่โผล่มาเหมือนเดิมเลย หายหัวไปไหนล่ะไอ้ดอกเจ้าซีก็เลยอดลองของกันไป หลังจากนั้นพี่แกก็ได้กลับมาฟาร์มต่อที่เดิมเรื่อยๆ แต่แล้วเพื่อนของเราก็ได้บอกครับ ว่าเจ้าบอสหน้าส้นตีนมันโผล่มาแล้วเว้ยทำให้เจ้าซีได้ขึ้นไปด้านบนเพื่อที่จะตบมันเลย ตบกันไปแล้วก็ตบกันมา
ตบกันมาแล้วก็ตบกันไป
เจ้าบอสหน้าส้นตีนของมันก็ตายห่าไปเลยล่ะครับ จากนั้นพี่แกก็ได้กลับไปฟาร์มเวลต่อเหมือนเดิม โดยมีเป้าหมายก็คือ เราต้องฟาร์มให้เลเวลถึง 1,775 แหละครับ เจ้าซีก็ได้กระหน่ำใส่พวก creep หน้าเล็บครบ แต่เมื่อผ่านไปสักพัก เจ้าซีมันก็อยากที่จะเปลี่ยนหมัดล่ะครับ พี่แกก็ได้มา spawn เรือ และมุ่งหน้าไปยังเกาะกลางสุดใหญ่ยักษ์ และเมื่อมาถึงปราสาทพี่แกก็ได้เข้ามาเปลี่ยนหมัดกับอีเจ๊ชมพู จนเราได้ขาดัง V2 กลับมาแล้วล่ะ และพี่แกก็รีตัวเอง จนกลับมาที่เกาะต้นไม้ใหญ่เลย จากนั้นเจ้าซีก็รับ quest และได้มุ่งหน้าไปตบพวก creep ต่อ จนในที่สุดเจ้าซีก็มีเลเวลถึง 1,775 แล้วละเว้ยเฮ้ยและเราก็สามารถเดินทางไปฟาร์มต่อที่เกาะอื่นๆได้ แต่ก่อนที่จะไปเจ้าซีก็ได้ขึ้นมาดูบอสนิดนึงว่ามันโผล่หัวมาแล้วหรือยังวะเนี่ย และเมื่อเห็นว่าเจ้าบอสมันยังไม่ล่อหัวมา พี่แกก็ได้ซิ่งไปยังเกาะต่อไปทันที ซึ่งเกาะต่อไปที่เราจะไปนี้ นั่นก็คือเกาะเต่าตะหนุละครับ และเมื่อมาถึงเกาะเต่าเจ้าซีก็รีบขึ้นไปดูเลย ว่าเราสามารถฟาร์มที่นี่ได้แล้วหรือยัง ซึ่งเลเวลของเราก็พอที่จะรับ quest ต่อไปได้ทำให้พี่แกได้ฟาร์มต่อที่นี่ต่อเลยล่ะครับเจ้าซีก็ได้ใช้โยรุต่อพวกมัน และใช้ขาดำสุดโหดเพื่อฟาร์มเวลและ mastery ต่อไปด้วย ซึ่งเป้าหมายต่อไปของเรา คือการฟาร์มให้มีเลเวลถึง 1,800 ซะก่อนล่ะครับ แต่พอฟาร์มไปสักพัก เราก็นึกขึ้นได้แล้วเว้ยว่าเรายังไม่เซตจุดเกิดเลยนี่ว่าทำให้เจ้าซีได้เดินทางมาที่แมนชั่นและจัดการเซตจุดเกิดกับเจ้าหน้าเอ๋อไว้ก่อนเลย จากนั้นเพื่อนของเราก็ได้บอกครับ ว่าที่นี่มันแลกเปลี่ยนของกันได้ด้วยนะคะอีดอกอ้าวรู้แล้วค่ะอีดอกเอ้ยแต่ตอนนี้เราก็ยังไม่มีอะไรที่จะแลกกันหรอกครับ จากนั้นพี่แกก็รีบซิ่งกลับมารับ quest และได้วิ่งไปตบ creep ต่อทันที และโดนดาบโยรุสุดโหดบวกกับ EP คูณ2ของเรา มันก็ทำให้เจ้า DZee เวลขึ้นเร็วมากแต่ในขณะที่เราฟาร์มเพื่อนของเราก็มา PVP กันข้างเราด้วยแหละไปไกลๆไม่ได้แล้วมึงนี่พี่แกก็รับ quest และฆ่า creep ต่อไปเรื่อยๆจนในที่สุดเราก็มีเลเวลถึง 1,800 สักที ถึงสักทีนี่กูจากนั้นพี่แกก็ได้วิ่งเข้าไปด้านในของเกาะและได้เจอกับเจ้าบอสช้างนรกของที่นี่แหละครับทำให้เจ้าซีพุ่งมาสู้กับมันทันทีตบกันไปแล้วก็ตบกันมา และเมื่อเจ้าบอสช้างนรกนั้นตายห่าเราก็ได้อาวุธของมันมาด้วยแล้วเว้ย อ้าวบอกเลยแหละครับ ว่าเราได้ดาบสุดเจ๋งของมันมาอย่าเรียกว่าดาบเลย เรียกว่าเคียวตัดหญ้าก็แล้วกันนะแล้วด้านหลังมึงกำลังสู้อะไรกันอยู่อะเนาะมึงจะมันไปไหนวะเนี่ยแต่พี่แกก็ยังไม่อยากใช้อาวุธนี้สักเท่าไหร่เจ้าซีก็เลยกลับมายังแมนชั่นและได้เปลี่ยนเป็นดาบโยรุเหมือนเดิมจากนั้นพี่แกก็ได้มา trade ผลปีศาจกับเพื่อนเพราะว่าเรานั้นอยากที่จะลองลงดันผลสั่นสะเทือนบ้างอะไรงี้ทำให้เจ้าซีได้มา re stat กับเจ้าเสื้อแดงเพื่อที่จะเพิ่มพลังของผลปีศาจเข้าไป จากนั้นทีมงานเกรียนก็ได้มุ่งหน้าไปยังเกาะกลาง เพื่อที่เราจะเริ่มลงดันกันต่อเลยล่ะครับ และเมื่อมาถึงเจ้าซีก็ได้เซตจุดเกิดเอาไว้ และพี่แกก็อยากที่จะทำ bug สักหน่อย โดยการแปลงร่างเป็นพระตื่นและได้แดกผลสั่นสะเทือนเข้าไปทำให้เราเป็นผลพระสั่นแล้วล่ะครับ มันมีด้วยเหรอวะเนี่ยแต่เมื่อเราทำแบบนี้ พี่แกก็ไม่สามารถเข้าไปยังดันนั้นได้แล้วเว้ยทำให้เจ้าซีรีบรีตัวเอง และได้เข้าไปยังดันนั้นด้วยผลสั่นอย่างเดียวเลย จากนั้นทีมงานเกณฑ์ก็ได้ warp ไปยังดันนั้นทันที ว่าและทีมงานของเราก็ได้กระหน่ำใส่พวกมันปัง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 และเราก็ได้ใช้ผลสั่นอัดพวกมันต่อไป จนเรานั้นสามารถผ่านเกาะแรกมาได้ และพี่แกก็ได้ซิ่งเรือลำน้อยไปยังเกาะที่ 2 ต่อ เจ้าซีก็ได้เกรียนตบพวก creep ต่อไปเรื่อยๆ จนยาวมาถึงเกาะที่ 3 แล้วเว้ย มาสิพวกเมือง มาเลยพวกเมืองไหนไหนอยู่นี่ไหนไหนในพลังกูโอ้โหมันผลนี่มันสั่นสั่นจริงๆ สั่นจนหน้าจอกูเลยบ้าบอเอสแพมนี่ จากนั้นเราก็ได้มายังเกาะที่สี่และเจ้าซีกับเพื่อนก็ตามตัวไปทีละตัว 2 ตัว และในที่สุดเราก็มาถึงเกาะสุดท้าย และเจ้าบอสหน้าส้นตีนของมันก็ใจเอออกมาทำให้ทีมงานเกณฑ์ได้รุมกระหน่ำใส่เจ้าบอสของมัน แต่ด้วยพลังสั่นสะเทือนสุดโหดของเจ้าบอสตัวนี้ มันก็ทำให้เรานี่ตบมันยากพอสมควรเลย แต่ด้วยความตึงที่เรามี มันก็ทำให้เราผ่านด่านนี้มาได้สำเร็จล่ะครับโอ้โหเหนื่อยอย่างแรงเลยค่ะอีดอกและพี่แกก็ได้ warp มายังห้องผลตื่น และเราก็ได้เจอกับเจ้าหัวเกรียน DZee และเราก็ได้ skill สุดโหดของผลสั่นมาเลย มาแล้วครับ เราก็ได้ skill แรกมาแล้วนะปึ๊บ นี่โอ้โห ฟ้าแดงกันเลยทีเดียวเชียว สุดยอด แต่แค่ skill เดียวคงยังไม่พอ เจ้าซีก็ได้เข้ามาในดัน และทีมงานเกณฑ์ก็ได้ warp ไปยังดันนั้นอีกรอบเลย และรอบนี้มันก็มันเลยแหละครับ เจ้าซีก็ได้ใช้ skill ตื่นที่เราเพิ่งได้มาอาศัยพวกมัน ซึ่งบอกเลยว่า skill นี้นั้นเท่มาก โอ้โหเท่อย่างแรงเลยนี่ พี่แกก็ได้ตบพวกมันต่อไป ผ่านเกาะแล้วเกาะเล่า จนทีมงานเกณฑ์ได้มาถึงเกาะสุดท้าย และได้กระหน่ำตบเจ้าบอสของมันต่อทันทีเลย และสุดท้ายเราก็ชนะมันมาได้เหมือนเดิมล่ะครับ แต่เมื่อเราจะซื้อ skill ตื่นปรากฏว่าเงิน fragment ของเรานั้นไม่พอแล้วเว้ย พี่แกก็เลยจัดการซื้อ fragment ด้วย Robux และเราก็ได้ skill ตื่นของผลนี้มาอีก skill แล้วล่ะ ซึ่งบอกเลยล่ะครับว่า skill นี้มันอร่อยมากๆเลย มาแล้วครับ ต่อไปก็เป็น skill ที่ 2 นะครับของสันตื่นนะครับผม ลองสิพลังครึ่งเตานี่เน่ <laughs> รอยกับพี่น้องครับรอยเลย และเจ้าซีมันก็อยากที่จะซื้อผลสันแบบถาวรสักหน่อย พี่แกก็เลยทัก gift shop ผู้สนับสนุนหลักของเราไป จากนั้นพี่แกก็อยากที่จะเดินทางกลับไปยังโลกแรก พี่แกก็เลยรีบซิ่งเรือไปยังเกาะเริ่มต้น และได้มาหากัปตันเพื่อที่จะกลับไปยังโลกที่ 2 และเราก็ได้มาหากัปตันอีกคน เพื่อที่จะกลับไปยังโลกที่ 1 เลย และเมื่อมาถึงโลกที่ 1 gift shop ก็จัดการส่งผลให้กับเรา จนพี่แกมีผลสั่นแบบถาวรเลยแล้วเว้ยเฮ้ย สุดยอดไปเลยนี่ แต่เราก็ได้เลือกเป็นผลพระไปนะครับ และพี่แกก็ได้กลับมายังโลกที่ 2 จากนั้นเจ้าซีก็รีบซิ่งไปอย่างเร็ว เพื่อที่จะไปหากัปตัน จนเรานั้นได้โผล่มายังเกาะที่ 3 อีกครั้งเลยล่ะครับโอ้โหเดินทางกันเหนื่อยเลยนี่โกว่าแล้วพี่แกก็ได้ซิ่งเรือน้อยติดในตันออกทะเลไป จนเจ้าซีได้มาถึงเกาะเต่าตานุและพี่แกก็รีบซิ่งขึ้นไปบนเกาะเพื่อที่จะเปลี่ยนหมัดนิดหน่อยและเราก็ได้เปลี่ยนมาเป็นหมัด Electric Cloud นะครับและในตอนนั้นเพื่อนของเราก็ได้ชวนเราไปลงดัน Dark เพราะว่าพี่แกอยากทำผลตื่นแถมเราก็ได้เงิน fragment มาด้วยอะไรงี้ว่าแล้วเราก็ไม่รอช้าเจ้าซีและเพื่อนก็ได้ warp ไปยังดัน Dark ทันทีพี่แกก็ได้ใช้หมัดเล็บแมวอัดใส่พวกมันจนผ่านมาได้ทีละเกาะสองเกาะและดันนี้มันก็ไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่ด้วยเจ้าซีก็ได้ตบพวกมันต่อมาเรื่อยๆจนมาถึงเกาะสุดท้ายและพี่แกก็ได้เผชิญหน้ากับเจ้าบอสหน้าส้นตีนของมันเลย
มาแล้วครับเราก็มาเจอกับบอสของดันนี้แล้วนะครับมันอยู่ไหนแล้ววะเนี่ยค่าลูกกระจอกของมันมันอยู่นี่นะครับเราก็ตบกระหน่ำ summer sale ใส่มาเลยโอ้อย่างมันครับอย่างมันนะบอกเลย
<laughs> โอ้เดี๋ยวเจออะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ตบกันไปแล้วก็ตบกันมาและเราก็ชนะดันนี้มาได้แถมเราก็ได้เงินม่วงมาด้วยล่ะครับแต่เมื่อเรากลับมายังเกาะกลางสายของเราก็รายงานว่าเจ้าบอสบิ๊กมัมมันโผล่มาแล้วเว้ยทำให้เจ้าซีได้ซิ่งเรือติดในตัดมุ่งหน้าไปยังเกาะบิ๊กมัมอย่างเร็วไวและเราก็กระหน่ำรัวส้นตีนใส่มาเลยและในที่สุดเราก็ชนะมันมาได้ล่ะครับ
ขับเรือถอยหลังครับท่าน เป็นยังไง แม่งได้ตัดไปฝั่งนู้นแต่เรือถอยหลัง <laughs> กับเรือถอยหลัง
หลังจากนั้นเจ้าซีก็ได้ PVP กับเพื่อนแต่เราก็ลืมอัดคลิปแล้วเว้ยและเมื่อเราฆ่าเพื่อนได้พี่แกก็ได้ดาบเซเบอร์ V2 มาและเจ้าซีก็ได้ฝ่า mastery ของมันจนมีครบทั้ง2 skill แล้วล่ะครับ
โอ้เสียดายลืมอัดคลิปเมื่อกี้นะครับมีความผิดพลาดนิดหน่อยคือไม่ได้อัดนะครับ <laughs> นี่นะครับก็คือเราได้เซเบอร์ V2 มาแล้วนะผมแต่ดูขามันดีครับซอยยิกๆกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> นี่นะครับก็คือ skill แรกนี่นะสุดยอดแล้วก็ไอ้นี่ skill 2นะครับแดงฉานสุดยอดกันเลยทีเดียวไหนลองอีกทีซิลองอีกที
ปิ้ว <laughs> จิ้วๆกันเลยและเดอะเกนของเรานั้นก็อยากที่จะฟาร์มเงิน fragment ต่อนิดหน่อยเพราะตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องการเงินนั่นก็คือเราเติม Robux ไม่ได้ล่ะครับว่าแล้วเจ้าสีเลยเพื่อนๆก็ได้ warp ไปยังดันสัตว์อีกครั้งเลยแต่รอบนี้เราก็ไม่ได้เอาผลสัตว์มานะครับแต่เราเอาผลพระบวกกับหมัดซุปเปอร์สุดโหดมาแล้วเว้ยพี่แกก็ได้รวมหมัดใส่พวกมันไม่ยั้งจนผ่านมาได้ทีละเกาะสองเกาะต่อยมันเลยค่ะต่อยมาเลยต่อยมันไปและด้วยความตึงที่เรามีพี่แกและทีมงานก็ผ่านมาถึงเกาะสุดท้ายและเราก็ได้เจอกับเจ้าบอสหน้าส้นตีนของดันนี้อีกครั้งแต่ก็ไม่ทันไรเจ้าบอสของมันก็ตายห่าและเราก็ผ่านดันนี้มาได้ล่ะครับและเมื่อกลับมายังโลกแห่งท้องทะเลพี่แกก็ได้มาเปลี่ยนผลนิดหน่อยเพราะว่าเจ้าซีมันอยากที่จะลอง PVP กันดูบ้างล่ะครับและเจ้าซีก็จัดการ restate เพื่อที่จะเพิ่มพลังต่างๆจากนั้นเราก็ได้มา spawn เรือกล้วยและได้ซิ่งเรือไปยังเกาะไฮดราต่อเลยและเมื่อมาถึงพี่แกก็ได้เข้าไปยังโคลอสเซียมเพื่อที่จะดวล1ต่อ1กับเพื่อนของเราว่าแล้วมวยคู่เอกก็ได้รับขึ้น
โดนไหมไม่โดนไม่โดนส้นตีนอะไรเลยไม่โดนส้นตีนอะไรเลยไหนโอ้โหไม่โดนยังไม่โดนนะครับยังไม่โดนยังไม่โดนโอ้โหเต็มเต็มเต็มที่ขี้เต็มส้วมโอ้ my god ไม่โดนอีกแล้วอะไรวะเนี่ย ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ตายห่าอย่างอนาถเลยนี่กูซึ่งพี่แกก็ต้องฝึกอีกเยอะเลยล่ะครับ
และในคลิปนี้เราก็ยังไม่สามารถทำผลสั่นตื่นได้ทุก skill
เพราะว่าตังเราไม่พอนะคะอีดอก
และเจสซี่ก็ต้องฟาร์ม fragment กันก่อนนะครับ
คอยลุยต่อในคลิปหน้าก็แล้วกัน
และเรื่องราวของ Blox Fruits The Series มหากาพย์โจรสลัดเกียร์ในคลิปนี้ก็ได้จบลง และรอติดตามคลิปต่อไปได้เร็วๆนี้ ไม่นานเกินรอแน่นอนเลยครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ Blox Fruits The Series มหากาพย์โจรสลัดเกียร์ใน EP นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่ยาวนานมากที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่า All Star ก็จบซีซั่น1ไปแล้วนะครับผม แต่ Blox Fruits ของเราก็ยังไม่จบเลยนะครับ อาจจะเป็นไปได้ที่จะจบเร็วๆนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะ แล้วถ้ามีอะไรอยากพูดคุยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และอย่าลืมชอบกดไลค์แชร์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยล่ะ DZee Gamer ขอลาไปก่อน สวัสดีไปละจุ๊บๆ